อะไรนะ
เห็นแบบนี้ชีไม่เบานะ
ไม่ว่าหรอกบอกแล้วอีกเยอะเออยังไม่เห็นนะ
<laughs> อีกเยอะ กลัวจ้ะ
อ่ะอย่างที่บอกแหละเออเขาก็รอเวลาไปแต่ถ้าให้พี่แท่งมานั่งรอสิบปีแบบคบกันแล้วมาศึกษาใหม่เป็นสิบปีอย่างพี่มอสไม่ไหวนะ
โอ้ยพี่
ไม่มีน้ำยาแล้วนะอย่างนั้นอะ
ปาก็ไปเกษียณแล้วหกสิบแล้วนั่นอืม
เออลูกเลิกมีไม่ได้แล้วนะอย่างนั้นนะคะก็เอาใจช่วยละกันให้เจอคนที่ถูกใจให้เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น
อืม เออ
เร็วๆเออ
ทำตัวเป็นท่านขุนซะมีเมียทีเป็นสิบคน
ถูกต้องนะคะ
อินนะเราอะ
สมัยเนี้ยไม่ยอมหรอกนะเออจะบอกให้สมัยนี้ผู้หญิงไม่ยอมหรอก
ฮะ อะ ตาย
เออไหนพูดยอม
เฮ้ยเอาข่าวอย่างนี้เยอะๆฉันอยากเห็น feel ต้องแบบนี้อะเนาะปกติต้องจะแบบนะคะนะคะแต่พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บต้องแบบจิกทันทีเลยเออเวียงจ้า
<laughs> เหวี่ยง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 ใส่นะจ๊ะเออ
ข่าวต่อไป
นี่ข่าวนี้บ้างดีกว่านะคะแต่งงานกันมาเนิ่นนานแล้วจะไม่เห็นปั๊มลูกสักทีนะคะสำหรับนุ่นวรนุชกับหนุ่มต๊อดนั่นเองนะคะเบียร์สิงห์ของเราเนี่ยแหละ
หรือว่าต้องเอาเบียร์ฉีดเป็นผสมเชื้อถึงจะมีลูก
เออ หรือว่าเขากินแบบแบบว่าบ่อยเอ้ยเขาก็ไม่ได้แบบเบียร์อย่างเดียวก็มีน้ำดื่มตาสิงห์ไม่นู่นนี่นั่นนั่นนะเยอะแยะ
โอ้เยอะเนาะอย่าอย่าอย่าโฆษณาให้เขาเยอะพี่ต๊อดคะอยากจะให้หนูพูดถึงพี่เยอะๆเชิญค่ะ
เออ
<laughs> โฆษณาช่องเราค่ะพี่
เออเขาก็ด้วยความที่เราเคยพูดถึงไปแล้วแหละว่าพี่นุ่นเองเขาก็มีงานเยอะคิวจ่อแบบว่าตลอดเวลางานโชว์ตัวนู่นนี่แค่นี้เขายังไม่พอนะเขาเป็นคนที่แบบชอบเงิน
นะคะ เยอะ อืม
ชอบธุรกิจ ชอบเงินทุกคนชอบหมดชอบหมดนะเงินเนี่ยชอบหมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาทำงานเยอะไงแล้วคราวนี้มันก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่งงานกันไปแล้วเขาบอกว่ายังไม่มีเวลาปั๊มลูกเลย
อืม อืม เออ
หลายกระแสก็ว่าเอ้ยตอนมีน้ำยาหรือเปล่าอะไรยังไงจริงๆแล้วไม่ใช่หรอก
เออเออเออ นี่จริงๆนะจะข่าวอะไรก็ช่างเถอะเรื่องลูกเรื่องอะไรเนี้ย
อืม
คนที่ไปทำข่าวเนี่ย ไปยุ่งอะไรกับเขา
<laughs> ก็นี่ไงถึงบอกเป็น step ที่พี่แนนบอกเลยเมื่อไหร่จะแต่งแต่งแล้วเมื่อไหร่จะมีลูก
เออ เออ
เมื่อไหร่มีลูกคนแรกเมื่อไหร่จะมีคนที่สองคนที่สามเมื่อไหร่จะหยุดถามสักทีฮะ <laughs> เมื่อไหร่จะหยุดนะอ่ะก็อย่างที่เคยบอกไปพี่ตอนเขาเคยมาบอกว่าวานเถอะครับผู้จัดละครอย่าจ้างนุ่นเลย <laughs> พูดอย่างนี้กันเลยนะพูดอย่างนี้แบบพูดให้ภรรยาเรียบร้อยเลย
เออ <laughs> แรงจ้า แรงจ้า อืม จริงเหรอ อ๋อนั่นก็คือว่านุ่นเป็นคนที่รักงาน
ใช่สิ รวยอยู่แล้วนี่เออนะบางคนนี่เขาหางานจะตายแต่นี่แบบวานอย่าเพิ่งให้นุ่นรับงานเลยนะ ถูกปะ
โอ้นะต้องลอง
เออก็มันจริงนะเพราะว่าเออโอเคเข้าใจพี่ตอนเขาพร้อมแล้วเขาอยากมีลูกสักที อะไร อะไร
จ้า
เออนี่แหละเขา
ลุคใหม่ของต้อง new look ของต้องสุดยอดสุดยอด
นิวลุกนิวลุกนะจ๊ะ
ชอบชอบ
เขาก็พูดนี่บทสัมภาษณ์เขามีนะเปาแซวเรื่องอะไรสงกรานต์ใช่ปะ
มี มีเอ่อเขาบอกพูดถึงว่าแซวเรื่องสงกรานต์ว่าจะ plan ไปเที่ยวอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษหรือเปล่าโอ้ยตามภาษาคนรวย
ถูก
เที่ยวทีอย่างนี้เลยนะ
ถูก
ก็บอกว่ากะจะไปสวีทเต็ดกันดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์อะไรอะไรเผื่ออากาศหนาวจะได้แบบว่ากกกอดกันเผื่อว่าเอ้ย
สวีท จ้า ช่วงเวลานี้แหละปะลำปั๊มปั๊มปะลำปั๊มปั๊ม
พี่ตอนคะถ้าสมมติว่าพี่คิดสูตรน้ำยาไม่ออกนครศรีธรรมราชบ้านโนมีการนุน้ำยานมจีนกันร้อยๆลงไปเลยเปียว
อืม
ไปเอาเล
<laughs>
ย ทำนมทำน้ำยาอย่างไรให้คนติดใจและอร่อย และมีลูกค้าเยอะ
เอ อ
นครศรีธรรมราชจ้ะ
<laughs> นะ
ได้เลย
โปรโมทเต็มที่อ่ะแต่ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวดิ
พี่นุ่นเขาก็บอกว่าเขาจะเล่นละครเรื่องสุดท้ายของดิฉันมันดึงทำไม
คุณอย่ากลางสิคะ
เล่นละครเรื่องสุดท้ายแล้วก็คือรับเล่นเรื่องเส้นตายสลายโสดเป็นเรื่องสุดท้ายก็จะหยุดหยุดเพื่อจะไปปะหล่ำปั๊มปั๊ม
ดูชื่อเขาสิ
เออ <laughs> ใช่
เส้นตายสลายโสด
ใช่ เส้นตายสลายโสดนี่แหละนะคะ
จะมีลูกไหมอ่ะ
ก็เคลียร์ชัดเลยไงก็ให้มีเสียงสัมภาษณ์ให้ฟังด้วยว่าจะเป็นยังไง
เออ อ่ะปะ
ไปค่ะ
กลัวจริงๆแสดงเรื่องนี้เสร็จตอสจะเส้นตายนะสิ
แล้วเป็นเรื่อง
ชื่อเรื่องเส้นตายสลายโสดค่ะ ก็จะเปิดประมาณพฤษภาคมนี้ค่ะ
อ๋อ หนักหนาสาหัสไหมคะเรื่องนี้หรือว่าสบายสบาย
ไม่ค่ะ เป็นละครน่ารักน่ารัก
อ๋อ
รับทีละเรื่องใช่ไหมคะพี่ต๊อด
ให้รับทีละเรื่อง
แล้วแต่นุ่นครับ
คือตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมคะ
ทีละเรื่อง
ให้ให้
ก็ พอดีไปเจอคุณแดงนะครับ แล้วคุณแดงบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับนุ่น
อ๋อ
เล่าเนื้อเรื่องให้ฟังด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องที่สนุก
ค่ะ
ค่ะ แปลว่าแปลว่าผู้ใหญ่ขอมาก็เลยโอเค
แต่แต่รีบถ่ายรีบถ่ายหน่อยแล้วกัน
อ๋อ
พี่นุ่นเล่นคู่กับใครยังไงคะ
คุณเวียค่ะ
อ๋อ
เป็นแบบ
เวีย
น่ารักกุ๊กกิ๊กเลย
น่ารักน่ารักแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกทีนึงแล้วกัน
มีกำหนดไหมคะว่าแบบถ่ายหรืออะไรเงี้ยกี่เดือนหรือ
กี่เดือน
จริงๆแล้วมาตรฐานก็น่าจะประมาณห้าเดือนนะคะ
อะไรเงี้ย
แต่เรื่องนี้อาจจะสามเดือนแล้ว
อ๋อทำไมถึงเร่งคะพี่ต๊อด
พี่ติ
ก็เทคิวให้เลยใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายใช่ไหมคะพี่นุ่นที่บอกว่าอาจจะรับอีกเรื่องหนึ่งหรืออาจจะลา
เอออาจจะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เราก็อาจจะขอเบรกอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่ทำงานมานี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
อ่า
ก็ยังไม่ได้พักจริง ๆ จังๆเลย แล้วก็
ค่ะ
คงจะคงจะมาดูในเรื่องของครอบครัวมากกว่า
อ่าอาจจะ
ใช่ปะ
<laughs> เบรกเบรกก็คือเบรกยาวเลยอาจจะมีน้องไปเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ คือเดี๋ยวมีแล้วบอกละกัน
โอเค ก็คือเบรกไปก่อนเลยพอจบเรื่องนี้
สงกรานต์นี้มีจะไปทัวร์วางแผนฮันนีมูนอะไรยังไงที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ไปเที่ยวยุโรปกันครับ
ไปกันสองคนนะคะ ไม่มีเพื่อน
อ๋อโอ้ย อันนี้ดักคออะไรกันไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
เอาจริงๆ ไม่จริงกับเพื่อนนุ่นไม่ใช่เพื่อนตอน
อ๋อ
ก็เพื่อนๆก็จะแบบว่าไปไหนกันนาอะไรเงี้ยบอกเออไม่บอกอะไร
อ๋อ
อ๋อตาม
เงี้ย
บอกเดี๋ยวเขาไปโผล่เซอร์ไพรส์ครับ
ไป
อันนี้เที่ยวโดยเฉพาะไม่มีทำงานด้วยใช่ไหมครับ ครั้งที่แล้วทำงาน
ไม่มีเลยครับ
เที่ยวอย่าง
อันนี้เที่ยวอย่างเดียวเลยครับ
อื
ขอทำหน้าที่เป็นเจ๊แปดประหลอดแตกหน่อยปประหลอดแตกหน่อยนะคะ
ม เชิญค่ะ
เจ๊แปดประหลอดแตกของเรานั่นก็คือคุณต๊อดจ้ะตัดผมบ้างอะไรบ้าง
อืม ค่ะ <laughs> เคลียร์นะเอาให้คลีนสะอาดนิดนึง
คือเหมือนเหมือน คือคุณพี่แบบเหมือนฤาษีออกจากถ้ำมากเนาะหนวดเคราเฟิ้มใช่
เอ อ อ่ะเห็นบอกว่าจะไปสวีทกันสักแปดเก้าวันมันพอเหรอ พอไหม ก็ไปช่วงที่เออ เออผู้หญิงกำลังจะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าขนมจีนอร่อยโอเคขนมจีนขนมจีนอร่อยโอเค
เออโอเคก็ทันใช่ไหมทัน
จาน จานเดียวก็อิ่ม
ทันทันอยู่
จัดเต็ม
<laughs>
ผักเพชร คือเส้นเยอะ
เขาจะได้ไปดูวิวไหมอย่างนั้นอะ
เส้นเยอะผักเยอะ น้ำยาเยอะ อร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ
จานเดียวอิ่มจ้า
จ้าจานเดียวนะก็จัดไปเต็มๆแล้วกันนะคะพี่ต่อจะได้สมใจสักทีพี่นุ่นเขาจะได้แบบพักผ่อนยาวๆหันไปโฟกัสเรื่องครอบครัวบ้างเพราะว่าตอนนี้พี่นุ่นเองเนี่ยเขาก็บอกเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยก็จะรับงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นเวลาของครอบครัวไม่รับไม่รับไม่แล้วไม่รับแล้วแล้วก็
อิ่มจ้า อืม จ้ะ เออ โอ้ ไม่รับแล้ว
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีแฮเอ่อกลุ่มที่ไป hang out ด้วยกันพวกพี่หนิงปณิตาพี่เจี๊ยบชมพูนุชอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแบบไปกันเป็นแพ็กเกจ
อืม อืม
ไปยกเซตกันไปเลยอะไรอย่างงี้คราวนี้เขาก็บอกว่า
อืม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 
ต้องว่านะเขาตั้งใจแล้วแหละที่จะเอาให้สำเร็จเลย
ใช่
เออเพราะว่าเขาไม่บอกเพื่อนละกันสองคนใช่ไหมเอ้ยไหนนะใช่ไหมมีการแบบสะกิดกันด้วยใช่ไหมอย่างนี้อ่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จละกันนะคะสมใจพี่ตอนละกันเพราะพี่ตอนก็พร้อมมานานแล้วนะคะพี่นุ่นจ๋า
เออ เออ อย่าลืมนะจ๊ะพี่ต๊อดจ๋าการผสม
ฝาก
น้ำยาที่อร่อยเนี่ยขนมจีนเนี่ยต้อง
<laughs>
เผ็ด
เผ็ดนะคะ
มัน
นะ
หวาน
อืม
เค็มปลาแรมปลาแรม
ไปแล้ว
กลมกล่อมรับรองลูกค้าเยอะจ้ะ
ถูกต้องเอาฝากละครให้พี่นุ่นด้วยละกัน
จานเดียวอิ่มจ้าจานเดียวอิ่มจ้า
ฝากละครให้พี่นุ่นด้วยละกันนะคะเส้นตายสลายโสดนะคะ
โอ้ยชื่อน่ากลัว
ถูกต้อง
ชื่อน่ากลัวอ่ะ
ทักทายกันนิดนึง
เดี๋ยวทักทายทางเอส เอ็ม เอส นิดนึงค่ะ ความคิดถึงกำลังเดินทางไปหาพิธีกร เอาว้าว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 
ได้รับแล้ว
ที่ส่งมาเพราะอยากได้บีบีเครื่องนั้นมาก จริงใจมากจ้ะลูก
แชร์
จริงใจที่สุด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนนี้แหละจริงใจที่สุดนะ
ค่ะ อยากดูเรื่องของพี่พี่แคโอติกนะคะเอามาให้ดูหน่อยได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะรวมถึงเป็นห่วงพี่น้องชาวใต้แนมนะคะโอเคได้นะเนมเนมเออน้องเนม
อืม เนมเนมเนม นะคะ
อยากกินปลาแนมขึ้นมาทันที <laughs> แนมเฉยเลย
เดี๋ยวกลายเป็นแหนมจ้ะ
แหนมเอออ่านะคะก็ส่งกันมาได้เรื่อยๆนะคะลุ้นรับโทรศัพท์ บี บี เครื่องนี้นะคะเคิร์ฟใช่ไหมโทรศัพท์ บี บี เคิร์ฟนะคะเออที่ขึ้นหน้าจอเลยที่เบอร์นี้เลยนะคะสี่เจ็ดสี่เจ็ดพัน
ได้ค่ะ ได้นะ ใช่ค่ะ ใช่ ชอบผู้หญิงแบบพี่เปามากๆ
อ๋อ
ดีค่ะลูก
นะคะฮ่าฮ่า
หาให้พี่สักคน
รวมถึง
หาให้พี่สักคน
Facebook ของเรานะคะก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลนะคะก็กดไลค์เป็นเพื่อนกันได้นะคะที่แปด
จ้ะ ได้เลยได้เลย
Infinity ที วี นั่นเองนะจ๊ะเข้าไป
ใช่นะคะ
search หน้าเพจได้เลยนะคะก็หากันก็จะไปเห็นคุณเปาเนี่ยเขาไปเม้นเม้นเม้นคอมเมนต์ไว้อะไรอย่างนี้นะคะเห็นหมดนะคะอืม
เออเห็นหมดเห็นหมด เห็นหมด นะคะอ่ะก็เลย เข้าไปอย่าลืมนะคะ เรามีหลายช่องทางสำหรับการติดต่อนะ และตอนนี้เนี่ยใครที่จะร่วมบริจาคอะไรต่างๆนะคะ
จ้ะ
ที่ภาคใต้ก็ดีนะคะ
ถูก
หรือว่าที่ญี่ปุ่นก็ดีตอนนี้ก็บริจาคได้ก็ทำบุญทำบุญกันเยอะๆทำบุญร่วมชาติเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เราจะได้ผลบุญตอบแทนอ่ะต่อไปมีอะไรคะนุเออค่ะค่ะ
อือฮึ อ่าค่ะ ค่ะนุ่น <laughs> อะค่ะนุ่นเดี๋ยวนุ่นจะพาไปชมช่วงหน้านะคะกับ
ค่ะคะนุ่น <laughs> มีอะไรคะต้อง ค่ะ
Infinity Update ละครดีหนังดังกันนะคะกับร้อยแปดยกล้อค่ะตอด
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
<laughs> ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
<laughs>